สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ JokerHip นะฮะ
ไปฝั่งนู้นอะเอจีหมดเลย
กลับมากันต่อใน HoN นะฮะกับโหมดใหม่นะฮะ Riftwar นะฮะไม่เคยเล่นเหมือนกันทีมผมก็
อู้หู
<laughs> ดูตัวดูตัว ก็มีพี่เอกนะ Playmaker พี่เจ Maser GM นะฮะผม JokerHIP แล้วก็น้อง Stagflation แล้วก็พี่ยามนะที่ร้องเพลงเข็นผักออสตานะฮะโอเคเรายังไงครับ
รอก่อนครับรอครับ
เลือก skill ครับ
มา
ตอนนี้ก็คือฮอนออสตาร์นะไม่ใช่เดอะเดย์ออสตาร์
เฮ้ยไม่เอาเออเชคแล้วไอ้นั่นอะไอ้เบมอสไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว
เอาเป็น
ท้อไม่เอาแล้ว
มา
บับเบิล
เอาตันไว้ก่อนตันไว้ก่อนเลย
มังกี้
แม็กมัดนี่ไงแม็กมัด
นี่ดีกว่า engineer ดีกว่า
แม็กมัดแฮมแฮมเมอร์เอาไว้ยัง
โดด แล้วผีโดด
ซุ่มอยู่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอในเกมนะฮะก็งงๆอยู่ครับโหมดนี้เล่นยังไง ตาบ
ปับ
นั่นไง
โอ้โหเอ้ยดูดมานา
เฮ้ย
นั่นไง
นี่มัน
เฮ้ยมีสตัน
เฮ้ย
โอ้
เย็ด
มีมีตันมีตัน
ว้าวว้าว
มีเป็ด
มีมีมีตันเยอะอยู่ตันเยอะอยู่
ว้าวว้าว
มีดูด
ได้แล้วได้แล้วมึง
ไม่มีเลย
มานา
ได้แล้วของจริงละงานนี้
เอ้ยมี skill กัดด้วย มาไงวะ
skill ใบ
ไปแก๊ง
ไปแก๊ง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 
<laughs>
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ่ะ
เอาออกรีมานาเลยนะฮะ
เออใช่มันอะไร
เดี๋ยวออกรีมานาให้นะ
คนละออกเอาทุกคนนะครับ
เอาคนละอัน
จัดไป
มา
แม่ง
ยืนรอที่รูนะผม
รอรอรวมรวมรูรวมรูกัน
รวมรูก่อนมันมาดูรูก่อน
มี
คือถ้ามึงคิดผิดว่ามาทีนี้มึงโดนอ่ะ
กลัวดูด กลัวดูดมานาไม่รู้ใครได้วันนี้
โดนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งระยะก่อนนะให้มันเต็มเต็มหัวก่อนนะนี่ คิดผิดปั๊บมาที่โคตรสวยจริง ยังไม่มาครับไปเองไหม
มายัง
มายังมายังมายัง
ไม่ไม่เดี๋ยวเรา
ไปไปวับวับ
เฮ้ย
ไอ้นู่น
วับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเอ้ย
นู่นนู่น
ร้อย
ยิง
มันมันมัน
เอ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ย
กลับบ้าน
กลับกลับกลับ
กลับกลับกลับ
กลับกลับกลับนี่เดี๋ยวทางนี้โอ้โห
กลับไม่ได้ กลับไม่ได้
กลับกลับทางนู้น
สิบวิ มันดีเลย
เฮ้ย
ไอ้
สิบวิ
มันมา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วไง
ยิงมันยิง
เฮ้ยเอาเฮ้ย
แล้วไงเฮ้ยมันเยอะมันเยอะ
มันยิงมันเออยิงนี่เออโอ้โห
เฮ้ยปาเพื่อนปาเพื่อนมาลา
เออ
เอ
ตูม
ยิงมันยิงมันเอ
อเอ
อเออ
อสองศูนย์เฮ้ย
เอออ้าวอ้าวอ้าว
ได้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 
อ้าวเอาแรมเพจมา
เอาไง
อุ้ยแรงเพจแรงเพจล็อกแรงเพจล็อก
แรมเพจมาฮะ แรมเพจ
แล้วไง
ได้แล้วน้ำเพชรแล้ว
โอ้พังพังเออ
เฮ้ยล้างหน้าโดด
พังพัง
บวกแม่งดิ
ว้าว
เออใส่ยับ
ดิ
อุ้ยจะตายแล้ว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 
ยับ นี่แน่
สวย
คิวเซิร์ฟมาทำไมเฮ้ยกลับเอ๋กลับ
โอ้โหปล่อยพิษปล่อยพิษ
อ้าวอ้าวแร
นี่แน่
ตายตาย
มเพจแรมเพจ
เอายังไงยังไง
คุ้มคุ้มคุ้ม
อะไรแล้วโดดดิ
เอาไม่
เย็ด
โดด
โดดทำไมวะ
เย็ด
โดดดิโดดดิอ๋อ
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
ดูดมานาแม่งเลย
ไอเนี่ยแบ็คสมิธไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไอ้เตี้ยเอาไอ้เตี้ย
ดูดมานา
ว้าวอุ้ย
เตี้ยพับเดิน ตายตาย
เอ้ยกลับกลับ
ตายตายลั่นแล้วอย่างนี้
เอามาให้หมด
โอ
เอาให้หมดโอ้โห
้
นั่นเลย
ได้อยู่
skill ไม่ได้พร้อมเลย
ได้อยู่
เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้
ไป
ได้
หมด
เอาดิต่อเลยต่อเลย
อยู่ ได้อยู่เอ
ต่อต่อตัวตัว
ไป
อ
ตัวอุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้วตายตายอย่างนี้ตาย
กลับก่อนไหม
เฮ้ยกลับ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 
อ้าวชิปอย่างนี้ชิปแล้ว
ยับ อือ
อุ้ย
เฟี้ยงดิเฟี้ยงดิเฟี้ยงดิมาเฟี้ยง
มังคีนี่หว่านึกว่า skill อะไร
ไปไหนไป
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
ไหนไปไหน
เออเอาดิเอาดิ
เออ
เอาดิ เอาดิ
เออ
ไม่
ยับ
เกมนี้เริ่มไม่สวยหรือเปล่า
<laughs> จะได้รีมานานแล้ว แอสซิสเจ็ดแล้วเนี่ย
โคตรไว
ตอนแรกที่คิวไปเยอะ
เฮ้ยหูแปดห้าเลยช็อตแรก ไม่ถึงนาทีล่อไปซะ
<laughs>
เฮ้ยคราวนี้
เอ้
เฮ้ยดูดู
โอ้
ยโอ้โหเยี่ยมมือแม่นาค
โอ้ย
จุดแปด
เองนะฮะ
เห็นนิ่งๆที่จริงรอฮุก
หูมาน้ำหมดเลยทีเดียว
อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า
มามาเดี๋ยวฮุกให้
อะไรเล่าอะไรกู
เออเย็ดมาแล้ว
ไรดีจัดไป
ก็มี กูก็มี
สายฮุก
โอ้ยโอ้ยมันปลามาโอ้ยมันปลามา
ฮุกมาเลย
เอาว่าเดี๋ยวฮุกให้
มา
มาอะไรนู่นอะไร
จัดไป
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เล่นแม่ง
เป็ด
เอาแล้ว
เล่นแม่ง
แล้วเป็ด
เอาแล้ว
เออเล่นแม่ง
เฮ้ยโดนโดน
ตี ตี
เหี้ย
ตี
สวย
เห็นนิ่งๆจริงๆไม่ทำอะไร
นี่แน่ นี่แน่
ไอ้วาเดนนะวาเดนวาเดน
วาเดนวาเดนวาเดนมาวา
นี่แน่
วาเดน
เดนวาเดน
วอ
วาเดน
นี่
เดน
วอนเหรอวอนเด่นเหรอ
แน่ นี่แน่
วอเดน
วาเดนก่อนเลยต่อไปก็ต้องฟินนะ
<laughs>
เย้
เฮ้ยนี่ไง
เรียบร้อยสโลแล้ว
แบบ
ไปเรียบร้อย
สวย
สวยดิสวยดิ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มาน้ำหมดแล้ว
เฮ้ยรีมานามาแล้ว
เออนำนำนำอยู่นำอยู่
เฮ้ยมาแล้วอ่ะเฮ้ยอะไรอะไรใครพุกใครใครวิ่งเลยมา
พุ่งนะครับ
รีมานาผมมาแล้ว
พุ่งใส่แลมเพจ
ดูทำวิ่งดูทำ
เออ
เฮ้ยรีมานา
เออ
ลากคืน
รีมานารี
เอาดิเอาดิ
ดิลากคืนดิลาก
มานาด่วน
เออ
คืนดิ
นี่ไง
เออ
เรียกดิ
อะไร
เออ
เออ
เล่าอะไร
เอ้ยเอ้ยมีก็ตายมีก็ตาย
เออ
รีมานาได้แล้ว
ได้เหมือนกัน
ตา
ได้แล้ว
โอ้
ย
เหมือนกัน
โหกระโดดมาเลยเว้ยฮะ
ตัวในรีบนาเนี่ย
นกทุเรศว่ะเฮ้ย
ดีมานะให้ค่อยนำเด้อ
เร็วเร็วเร็วได้รีมานาแล้วแป๊บนึง
ไหนครับ เฮ้ยยัง
คิวไปหลายตัวเหมือนกัน
เพิ่งรีไปครับ
เดี๋ยวผมไปเอารีมานาให้ได้แล้วได้แล้ว
มีสองรีมานาไม่ต้องกลัวสองรี
สามครับตอนที่สาม
ฉันรับไหวอันนี้
<laughs>
มา
มา
โอ้ยเต็มเปี่ยมด้วยพลัง
ยังไงเอา เออ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิเอาดิเออเอาดิ
โอ้โห
เอาดิเอาดิ
เป็ด เป็ด
เอาดิ เอาดิ
แล้วไง
เอาดิเอาดิ
เรียบร้อยเลย
เอาดิโอ้
แล้วไงควบเอ้ยสวน
ไปแล้ว ทิม ทิมงาม
สวน <laughs>
นะ
เถื่อนเดือนเหลือเกินแบ็คสมิธยืนนิ่งทำไม
ไอ้ดุยเตี้ย
ไอ้แบ็คมันมิดแบ็คมันมิดแบ็คมันมิดเออเล่นมันเล่นมัน
เตี้ย
เนี่ยเต็มเต็ม
ดูดมานามัน
เออ เล่นมานู่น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 ตัวนี้ตัวนี้จะเอา
ต่อต่อต่อ
รีให้แล้ว
อะไรเล่าไปไหนไปไหนเล่าเออโอ้ยเจ็บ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 
เออเอ อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วไงเอ้ยหมอยหมอย
แล้วไงแล้วไง
อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ย
นี่แน่เป็ด เอ้ยเอ๋วิ่งเอ๋อ้าวอ้าวโอ้ยเออเกือบตาย
โอ้โห ฮุกไม่เคยพลาด
วัดคิว
อ๋อ
โอ้โห
หล่อ
โอ้โหฮุกไม่เคยพลาด
ธรรมดาที่ไหน
หล่อเหลือเกิน
หลาที่ไหน
บอกแล้วต้องมีสักเกมที่เป็นของ
ใส่นัวหมดอะ
ต้องมีสเกลเป็นของเราไงใช่ป่ะ
เรา
<laughs>
ต้องมีสักเกม
อุ้ยไม่น่าเข้าไปเลยกูอุ้ยอุ้ยกูขอโทษ
เกม
ไปไหนไปไหนกันทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์
เดี๋ยวออกของซับเพื่อนนะนี่เลยครับของซับเพื่อนเนี่ย
อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจีตายแล้วจีตายแล้ว
อะไรเล่าอะไรเล่าอะไร
อุ้ยจะตาย
ห้าร้อยสิบไม่
เล่า
หันไปบวกหันไป
พอ
อะไรเล่าอะไรเอ้ย
บวกหันไปบวก
<laughs> ไม่เป็นไร
แม่งมีเฮก
โอ้ย
มา
อย่าว่ามานะอย่าว่ามานะอย่านะอย่านะ
สวนนี่ไงล่ะ
ไม่น่าเลยตาย
เฮ้ย
แบ็คมันมิดแบ็คมันมิดแบ็คมันมิด
ไปไหนเบสไปไหน
จงตายเป็นของมึงเองครับ
มาด้วย
โดนกันกันหมดยังยัง
อะไรไอ้นาง
ยังหมด กันทั้งหมด
ให้ตายสิ
เฮ้ยหายแล้ว skill
เหี้ยแบ็คสมิธ
นี่กูได้แต่เอฟซิใช่ไหมเนี่ย
โคตรเวนอะ skill เวนมากอะตอนเนี้ยโอ้โห skill เวนมากอะเอ็มขาดผสมวาเดนผสมอ่ะถึงหนึ่งตัวสาม skill พระเจ้า ขอ skill สักทีค่อยว่าเฮ้ย
มีกัดด้วยนี่ ผมมีกัดด้วย
มีแต่วาดวะตอนเนี้ย อ้าวนิ่งยืนนิ่งอ้าวเสร็จดิ
อ้าวยังนิ่งอยู่
เสร็จดิอ้าว
ตัวตัว
นิ่ง
ยังนิ่งอยู่
อ้าวนิ่งก็เสร็จดิอ้าว
<laughs> ยังไง
อุ้ยอุ้ยสไลเดอร์ชิบหายแล้ว เรียบร้อยหนึ่งศพ
โอ้โหหน้ากระสวด
อะไรเล่าอะไรเล่า
โอ้เอ้ยดูดูทำ
โอ้โห
<laughs> ดูทำ
ไม่ว่ะ
อดเลย
ถึงก็ต้อง ulti เลย
อะไรเล่าอะไรเล่าเออ
อะไรแล้วอะไรแล้ว
เอาแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ้าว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 อะไรอะไร
หูเปียหัก
อะไร
ทิมไปดิทิมไปดิทิมไปดิ
พระเจ้า
ไปไหน
ดูดมานา
ไปไหนกัน
เออ
ไปไหนกัน
ทิมไปดิสัตว์ทิมไปดิ
<laughs>
อุ้ย
โอ้ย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 
หน้าหัก กูไม่น่าเลยกูหน้าหัก
<laughs>
กลับดีกว่าดีกว่ากลับดีกว่า
เย็ด
อืมตานี้นี่ได้เปรียบโคตร
ตังมาเลยสามพัน
อะไรเล่าอ้าวไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าว
อ้าวว้าว
ยังไง
วอนเหรอวอนเหรอวอนเหรอ
ยิงแม่งเหี้ย
ยังไง
เต็มเต็ม
เอ้ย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 
เฮ้ย
เอามานาไหมพวกนาย
ลีเอ้ยเอ้ยหาย
หายแล้ว
ตอนนี้เหลืออีกหกร้อยอีกร้อยหนึ่งนะฮะ
ออกตามฟ้าเผื่อๆไปก่อน
ได้นี่
แอสซิสกูจะเยอะไปไหนเนี่ย
assist สิบหกอ่ะ <laughs>
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเอ็งโดนได้ไงวะ
อะไรวะ
นี่เนี่ยมังกี้มังกี้รู้จักมังกี้ไหม
อะไรโอ้โห skill เปลี่ยน
รู้จักมังกี้หรือเปล่า
อืมเป็นไงล่ะ
โอ้
ทำไมมีเกิดใหม่กลัวที่ไหนอ่ะมีเกิดใหม่อ่ะกลัวที่ไหน
โอ้
รู้จัก
อ่ะ
skill อะไรวะเนี่ย
มังกี้เปล่า
มีเกิดใหม่อ่ะ
เรียกฝูงแมลงมา
จักมังกี้ไหม
เออ
นี่นะ ได้ของ
ไหลเราพุ่งพุ่งพุ่งชน
แล้วก็ได้
นี่ไง
ไปดิพุ่งชน
โลฮิล
นี่ไง
ไปดิ
skill แล้วเรียกบอลิสออกมาช่วยรบ
เออไงอ่ะไงอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
บอลิสคือใครวะ
ไงอ่ะมูน
ไปไหน
นั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
เหรอมูน
ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอมาดิวาเดนวาเดน
ก่อน โอ้โ
เชื่อมต่อเป้าหมาย
วาเดน
ห
วาเดน
เอากลัว
ฝูงมา
วา
ที่ไหนอ่ะ
อ่าอ่า
เดน
ยืนบวกแม่งเลยกลัวที่ไหน
วาเดน
ไอ skill นี้ไปแล้วกัน
หน้าแทบหัก
น่าจะตีแรงด้วยนะ เอ้ย
เฮ้ยได้ skill ทุเรศมาเจ๋งงานนี้
เรียกบอริส เรียกบอริส บอริสคือใครครับ
บอลลิสคือใคร
ไอ้นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาเดนวาเดนวาเดนอย่าอย่ามาอย่ามา
เฮ้ยวาเด็ด ที่ละมึงแหลมที่แล้วตอนนี้
เฮ้ยวาเดนแม่งมาลงนี่ว่ะเฮ้ยวาเดนแม่ง
อะไร
เออนั่นแหละ
แล้วมึงคิดอะไรอยู่วะเด่น
<laughs> ดูทำดูทำ
บ้าบ้านะ
เฮ้ยเฮ้ย
วาเดนแม่งหิว
ได้ตีแฟนมา
<laughs> นี่ไงล่ะ
หิวแบบนี้สนิเกอร์หน่อยไหม
เหี้ย
นี่ไง
มีแบบนี้สลิกเกอร์เดี๋ยวไหม
<laughs>
อ๋อ
บอลลิสคือ skill ตัวอะไรครับ
โฆษณาเขาตรงนั้นอ่ะ
ไอ้นั่น
บอลลิสตัวอะไรวะคิดไม่ออกอ่ะ
skill ของ แมงมุมอ่ะ
ไปแล้ว
แมงมุมทะเลอ่ะ
แมงมุมเหรอ แมงมุมเหรอ
ที่มันเรียกไอ้นั่นน่ะไม่ใช่แมงมุมที่มันเรียกลูกน้องมากดกดใช้เลย
นี่แน่
อุ้ยกูไม่น่าใกล้อุ้ยโอ้โห
เรียกลูกน้องมา
อ๋อ
พระเจ้า หน้าหักอย่างงี้
แรง
เล่นแม่งเล่นแม่ง
แรงมาก
หล่นแล้ว
โอ้โห สวย
ใครได้ skill นี้ทำไร
ดึงดึงแม่งดึง
เวียง
แม่งตีแม่ง
เวียง
นี่ไงล่ะ บีมเหรอ
เออเอาดิเอาดิ
นี่ใครบัตรแบนวะ
เออ
เอาดิเอาดิ
สี่สิบสิบสองแล้ว
ไว้แล้วเอ้ยเอาไว้แล้วไว้แล้วไว้แล้ว
เออ แว
ใครด้วยรีร้อนด้วย
เอ้ ย
แวครับ
อ่า เออ
แวครับ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
นี่โอ้โห
<laughs>
อะไร อ่ะอะไรอ่ะ
ว้า combo combo
อ่า ตัวแดงเถือกเลย
โบของจอย
เฮ้ยอีก
ไบซิเคิลเลย
เฮ้ยแล้วมันไอตัวนี้ของ
อีกหกตัว
ลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ย
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยเล่นเพียงเจ็ดนะ
โจ๊กเกอร์ฮิปโจ๊กเกอร์ฮิปลูกใครอ่ะ
JokerHIP เฮ้ยตัวนี้
ลูกใคร
อ้าวต้องบังคับด้วยเหรอเอาไปลูก
ตัวนี้ตีตีแล้วมันจะหมื่นนะ
บังคับสิ
ครับตันได้นะ
<laughs> ไม่รู้
ตีเลย เออนั่นแหละ
โหน่ารักเกินไปวะ
ไปเอไปกับพี่เจเฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ มีไงล่ะ
นี่ไงล่ะ
โอ้ยยังไงยังไง
นี่ไงเอ้ยมันเอามันเอาฉัน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันเอาฉัน
อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยโอ้โหใครซูมอุ้ย
อือหือ
โอ้ยดีนะแม่งไม่ซูมเรา
อุ้ย
มันรู้เป็น
เอาลูกน้องไปคุม
อะไรอะ
อะไร
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครอะไรวะ
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอ้
เข้าไปทำไม
ใครอะไรกัน
ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ปิดจอ ไอแม็ก สามมิติแล้วนี่
เอารีมานาไป
โอ้โหไม่เอาแล้ว
เอาโลฮิวไป
โอ้โหมีฮิวด้วยโอ้โห
ลืมใช้โลฮิว
โลหิวให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจ็ด
โอ้ย
อ้าว
เกินไหมเกินไหมเกินไหมวะวะ
เฮ้ยมีเกิดมีเกิด
เช็ดเท่
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
โดนแล้วครับ
แลมเพจ
เฮ้ย
อือหือ
แลมเพจแลมเพจ
หมด หมด
แลมเพจ
อือหือ
หมดโควต้าเกิดแล้วหมดโควต้าเกิด
แลมเพจเอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
โควต้าเกิด
อือหือ
แล้ว
หมดดง
โอ้ยโอ้ย
หมดแล้วเหลือ
หมด
สาม
ตัววอร์เดนกับแมสมิธ
แล้วไอ้เหี้ย
ระวังตัวต้องยิงเนี่ย
หมดโควต้าเกิดแล้ว
ยังแม่สามพันเจ็ดอ่ะ ข้างเรายังเหลือสามพันเจ็ดอ่ะ
ที่แม่งคิวแทบไม่ได้อะ
โอ้
ตานี้คึกเลยกันคึกเลยกันครับ
ขาด
ตานี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
หมดโควต้าเกิดแล้ว
คึกไง ได้ได้สตันเนี้ยเนี่ยโอ้โหโชคดีตาเนี้ย
มันคือ ตาของเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
ตาของเราครับ
อะไรอ่ะอะไรเล่าอะไรเล่า
เนี่ย
นี่ไงล่ะ
เอ้ ย
ข้างหลังข้างหลัง
มันคือตาของเราครับ
หมดโควต้าเกิด
นู่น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 
โอ้โห
โอ้ยเชี่ยภาคใต้นี่หว่า
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
เฮ้ยจบโอ
เรียบร้อย
้ แปดนาทีเอง
เรียบร้อย
โอ้ต้องตานี้ที่สุดยอด
เออ
เอาเถอะ
โคตรดีเลย
ตายครั้งเดียว
เจ้า เด็ดจริง
กูนอนตายตาหลับแล้ว
มัน ตายตาหลับแล้ววันนี้
ชนะแล้วใช่ไหม
นึกว่าจะนอนตีนไก่น้ำผักแล้ว
โอ้ตายหนึ่ง
โอเคครับเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ยีขอลาไปก่อนนะโอ้ยลืมแนะนำเอ้ยแนะนำไปแล้ว
ทำแล้ว
ตาม
เงบ
ดีใจจัด
ลืมโมเดลเล่นโมเดลงง หาของต่อไป อ่ะกูรู้แล้วมึงจะให้